ทำธุรกิจเครือข่ายมาก็นานนะเนาะแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดียังหลงทางยังจับพลัดจับผลูจับทางไม่ถูกเลย เอาเป็นว่า ด้วยความที่เป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้แหละโดยหลักๆคือสร้างรายได้เพิ่มได้แน่ๆคือการที่เรานำสินค้าไปขายก็คือทำได้แหละ นะครับหรืออีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือสร้างรายได้แบบ passive income ซึ่งตรงนี้จะต้องสร้างเครือข่ายผู้บริโภค คำถามคือ จุดเริ่มต้นที่คุณตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายเข้ามาเนี่ยคุณคาดหวังรายได้แบบไหน ถ้าแค่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มแบบหนึ่งหรือแบบสองก็ได้เพราะมันสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเพราะต้องการสร้างรายได้แบบ passive income คุณจะต้องสร้างรายได้ส่วนที่สองนั่นก็คือสร้างเครือข่ายผู้บริโภคเพราะถ้าไม่มีเครือข่ายผู้บริโภคสินค้าจะไม่มีการเคลื่อนไหวด้วยตัวของมันเองนะฮะถ้าเราขายอย่างเดียวแน่นอนว่าเราขายไปตลอดนะครับเราหยุดไม่ได้นะถ้าเราหยุดรายได้หยุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณถามตัวเองให้จบก่อนว่าที่คุณตัดสินใจร่วมธุรกิจเครือข่ายเข้ามาเนี่ยคุณต้องการรายได้แบบไหนอะ สร้างรายได้เพิ่มหรือสร้างรายได้แบบ passive income เมื่อเลือกได้แล้วอะครับผมว่าทั้งสองส่วนนี้มันมีวิธีการในการสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงเนี่ยตอบคำถามข้อนี้ให้ได้ก่อนว่า คุณต้องการรายได้แบบไหนในธุรกิจเครือข่าย ถ้าต้องการสร้างรายได้เพิ่มคือได้ทั้งขายของหรือสร้างขายผู้บริโภคก็ได้สร้างรายได้เพิ่มนะ แต่ถ้าต้องการสร้างรายได้แบบ passive income นั่นหมายว่าคุณจะต้องสร้างเครือข่ายผู้บริโภคคือส่วนที่สองนั่นเอง และนี่คือหลักคิดนะครับสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายมาก็นานแล้วแต่ยังไม่รู้จะต้องทำยังไงดีเอาเป็นว่าไปถามตัวเองก่อนนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับแล้วเมื่อเรารู้คำตอบแล้วครับเราจะหาวิธีการทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์แค่นั้นเองนะครับส่วนกระบวนการหรือวิธีการเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้หลังจากที่เราร่วมธุรกิจกันแล้วโอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นเครือข่ายก็คือเครือข่าย MLM Story สวัสดีครับ